สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับน้าTHOENGนะครับผมทริปนี้ผมมาอยู่ที่ อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายครับผมตรงนี้นะครับ เป็น ตรงที่เป็นด่านชายแดนครับผมเนี่ยครับผมนะด่านศุลกากรนะครับผมนะ ก็ พอดีนะTHOENGเลิกงานเช้านิดนึงนะครับผมตอนนี้ก็สี่โมงเย็นนะทุกครั้งนี่จะเลิกงานค่ำมากนะครับนะมืดเลยนะครับผมค่ำก็ไม่มีเวลาตกปลานะครับผมวันนี้ก็ สี่โมงเย็นนะครับผมก็เลิกงานละนะครับผม ก็ ถ้าเดินทางไปเทิงนะครับผมก็ใช้เวลาเป็น ก็ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับกว่าจะไปถึงก็โอ้โหไม่มีเวลาตกปลานะครับผมก็เลยแวะหาหมายตกปลาแถวแถวอำเภอเชียงของนะครับผมนะเพราะว่าผมเดินทางมาที่นี่ทุกวันเลยนะครับ ใช้เวลาไปกลับก็สองชั่วโมงนะครับวันนี้ก็ลองมาตามหาหมาย แถวแถวอำเภอเชียงของดูนะครับผมนะ ก็พอดีผ่านมาทางนี้ครับแถวนี้นะครับ เมื่อวันก่อนนะก็เจอหมายสวยมากครับผมเนี่ยฮะผม เนี่ยครับ ด้านโน้นก็จะเป็น ตรงที่เขาถ่ายโอนสินค้าครับผมนะของด่านศุลกากรเขานะครับนะ นะ นี่ครับโอ้โหหมายสวยนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาตามหาปลาช่อนดูนะครับผมว่าทริปนี้นะครับ จะเจอหรือเปล่านะครับผมนะ ขอแค่รอดครับผมนะไม่หวังอะไรมากนะครับเพราะว่าเป็นเป็นหมายที่เราไม่เคยมานะครับผมหมายต่างถิ่นนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวมาติดตามชมครับ หมายสวยมากนะ ถนนก็โอ้โห ร่มรื่นนะครับ หาลองหมายนี้ก่อนละกัน หมายสวยอ่ะ หมายสวยมากมันน่าจะมีตัวนะ หรือว่ามี นักตกปลาแถวเชียงของก็จัดมาบ้างแล้วก็ไม่รู้นะครับผมนะ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่า หมายแบบนี้ จะมีไหมนะแต่มันสวยมากครับผม น่าจะมีตัว เดี๋ยวลองหาดูแล้วกันนะครับโอเค อาจจะมีตัวนะ กัดละกัดละ ว้าย ได้ช่อนเล็ก ช่อนเล็กครับผม อือหือ อุ้ยกัด อย่าให้พลาด โอ้โห โอ้ รอดครับผม นะเถิงรอดโอ้โห ต้องรีบงัดครับผมท่านผู้ชมนะเพราะว่าเนี่ยฮะ มันมีเอ่อ กิ่งไม้นะครับผมนะผมไม่อยากเอ่อลงไปครับผมนะเพราะว่าไม่ได้เตรียมรองเท้ามานะครับผมรองเท้าบูทมานะครับผมนะก็ใส่รองเท้าผ้าใบนะครับผมขี้เกียจลงนะครับผมก็เลย งัดโหดไปนิดนึงนะเอ้า หนอนกระเด็นหายไปเลยครับผม รอดเลยครับผมนะเทิงทริปนี้ ไซส์นี้ก็ ขอปล่อยแล้วกันนะครับผมนะ ถือว่าไซส์ไม่ใหญ่นะครับผมแต่รอดครับผมว้าว หมายใหม่นะเทิงรอดครับผม รอดหมายใหม่ เดี๋ยวขอถ่ายรูปสักนิดนึง นี่ครับ <laughs> รอดครับผม มาหมายใหม่ต่างถิ่นครับผมรอดแล้วนะครับตัวนี้ขอปล่อยแล้วกันนะฮะนี่ ไซส์จิ๋วนะเดี๋ยวมาตามหาต่อไปนะวันนี้ก็จะเล่นแค่หมายนี้แล้วกันนะครับผมไม่ไปไหนไกลละนะเดี๋ยวก็สัก ห้าโมงเราก็เดินทางกลับแล้วนะครับ โอเครอดครับ โยนนะครับขออนุญาตโยนนะครับผมนะ ไปไม่ได้นะครับผมนะโอเค bye bye ช่อนต่างถิ่นวู้ yes วู้ โอเคมาดูต่อ เหยื่อชงครับผมสลาตันนะครับผม วันนี้ใช้สีเขียวๆนะครับผม ก็เป็นหมายที่ไม่คุ้นเคยนะครับผมผมตีตีไปไม่ถึงไง ตีไปฝั่งโน้นไม่ถึงครับผมนะเพราะว่าเหยื่อของเรามันเบาไงฮะ ก็เลยได้แค่ตรงกลางตรงนี้นะครับส่งเหยื่อผ่านผ่านเอ่อเป็นเนินตรงกลางนะครับผมนะที่มีหญ้าขึ้นตรงกลางแบบนี้เท่านั้นเองนะครับผม ตีไปฝั่งโน้นตีไม่ถึงครับ ไกลนะฮะ นี่โอเคเดี๋ยวมาดูต่อครับผม เหยื่อชงไม่พลาดครับรอด โอเคนี่ครับ ดูต่อดูต่อ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะไปทันตั้งตัวครับผมกัดเลย นึกว่าไม่มีตัว โอ้ รอด ตัวที่สอง ไปไหนละ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  นี่ครับผม ก็เป็นช่อน โอ้โห ข้าง ด้านนี้ไม่มีตัวเลยครับผมด้านนี้นะครับผม ไม่มีตัวเลยนะแล้วลองมาตีตรงข้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็น เป็น น้ำขังเล็กๆนะครับร่องน้ำแบบนี้ โดนเลยนะตัวเล็กนะครับผม โอ้ โอเค รอดครับผม โอ้ เฮ้ย โอเคปล่อยแล้วกันนะครับผม ไปละ โอ้ สุดยอด โอเคครับผมนะตอนนี้รู้สึกว่าหมายนี้นะครับผม ก็หาตัวยากมากนะครับ ผมคิดว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนแผนดีกว่า ยังพระอาทิตย์ยังไม่ค่อยตกนะครับผมเดี๋ยวเราจะต้อง ขับรถ หันหัวกลับอำเภอเทิงนะครับแล้วแล้วก็ระหว่างทางเราก็เจอหมายที่ไหนเราก็จะลองตกดูแล้วกันนะครับผมนะ หมายนี้ก็รอดครับผมนะ แต่ไม่มีไซส์ใหญ่นะครับ โอเคไปลุยครับ โอเคไปทางไหนดีวะ ทางโน้นดีกว่านะเดี๋ยวย้อนกลับดีกว่าโอเค เฮ้ย ปลา เหยื่อตกกัดเลยครับผมนะ อือหือ อะไรวะ น้ำโคตรแห้งเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยกัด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  โอ้ สามีโอกาส หายไปแล้ว โอ้โห อุตส่าห์มีโอกาสครับผม มืดเร็วมาก โอเคครับผมท่านผู้ชมตอนนี้นะครับก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ปรากฏว่านะเทิง เกือบแห้วครับผมแต่ก็รอดแห้วนะครับผมนะ ก็ ข้ามเร็วมากนะกะว่าจะ หันหัวกลับไปอำเภอเทิงนะครับผม ไม่ถึงไหนเลยยังไม่ออกจากด่านเลยนะครับผมนะโอ้โห มืดแล้วนะครับผมนะ ทางโน้นนะครับผมก็จะไป สปป.ลาวนะครับผมผ่านด่านตรงนั้นนะครับผมนะเดี๋ยวเราก็จะ ไปด้านนี้แล้วก็จะกลับอำเภอเทิงเลยนะครับผมอำเภอเทิงกลับบ้านเรานะครับผมนะ โอเค คลิปนี้ก็ถือว่ายากมากๆนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกด ซับสไครบ์ นะครับช่วงนี้คลิปนะเทิงไม่ค่อยสนุกเลยต้องขออภัยด้วยนะครับผมสวัสดีครับ